หยิบเอาเฉพาะพอได้อยากได้กิน
เอาไทยเสียยังวะ ข้อยก็อันบ่อยาก
ก็รู้สึกว่า ก็ตีมันบ่ยินเขาไปที่ว่าไปคนไปเอามันก็ได้หลายคู่พร้อม แต่ข่อยบ่เนี่ย ลางเทียจะลงลางเทียจะลงที่พวกนี้ที่เอามาใส่กระตาให้เนาะ
แต่ว่าหมู่บ้านนี่หลีได้บ่สนใจหยังใส่ถุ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 งอย่างเดียว
อาว่าไม่เอาข้าวต้มไหมเนี่ย ไปเอาจังได๋ยายนั่นเอาเบิดแล้วข่อยหอบอยู่กับตาผมมาแบ่งให้พี่น้องเบิด
เออให้เราเอา
เออ
หน้าเสียก็แบ่งให้หมู่เพิ่นนำเพิ่นอยากกินเด้อ
ข่อยก็เอา ข่อยมาเบิ่งกับตาหน้าสายก็ได้2บาทก็หอบไปหอบให้
เอาออกมาแบ่งกันก็ว่าก็สิตายไปทุกคนเด้อว่า
เอาให้ผู้นั้นผู้นี้เอาไปเอามาข่อยเดือนที่บาทหน้าเนาะ <laughs> ข่อยก็เลยเออบ่สนใจดอกได้ส่ำนี้ก็ไปให้ผัวกูส่ำนี้แล้วกันเนาะ
ว่าเจ้าบ่หน้าด้านเจ้ากูบ่ได้นะหน้าด้านบ่เนาะ
โอ้กูบ่ด้านเด้อกูบ่เอาพร้อม
บ่มันว่านั่น
แบบนี้
ว่าปล่อยดอก
นี่กูก็เอา
แบบนี้ต้องประกาศแบบนี้บ่ได้แบบนี้
เออ
ปล่อยสบายเด้
เอาจังซี่
ปล่อยสบาย
หมู่ที่เจ้าเคลงมานี่ข่อยสิแบ่งให้เองคันข่อยสิไปว่าจี้เจ้าการแล้วข่อยก็บ่อยากไปจี้เจ้าการเนาะพูดถึงว่าแม่ป้ามีสิทธิ์ที่สิเว้า
เจ้าก็สิว่าให้เฮาอีกละไปวัด
เจ้ากี้เจ้าการเพิ่นสิว่าอันใดดีๆก็เขาไปสู่กับเจ้าของเพิ่นสิว่าอีกแล้วเนาะอันนั้นแล้วเบื่อหน่ายแล้วแต่เขาไป
เจ้ากัน ข่อยบ่เว้าอีกเจ้าแต่
ก็แล้วแต่ล่ะไป
แล้วแต่ไผสิเอาหากเขาไปเอาเขาก็สิว่าโอ้บ่ไปดอกเจ้าที่เจ้าการ
อืม
บ่ว่าเจ้าของเอาเด้
แล้วเจ้าว่าเขาจังไว้เขาก็ว่า
อืม
ตัวความเป็นเกียรติตัวอีตาอีก
เออ
นี่
เออคนเฮา
เขา
เฮาได้กระตาเฮา
สวัสดีค่ะ
ได้มาตอนนั้นเฮาก็มา
ตัวอีตานั่งอยู่
สนใจเขาเจ้าอีกันเขาเจ้าทำกัน
ตาเขาบ่ได้ว่า
เนาะเฮาสิก็สิกล้าว่า
ตัวอยากตั้งต้นเป็น
สวัสดีค่
แย่งกันเนาะ
มาเฟีย
ะ
ตัวอยากเป็นมาเฟียตัวต้องไปวัดบ้าน
แพ็คขนมจ้า
ร่างกายเป็นแย่งกันบัดนี้
ลงเลยอ่ะ ไอ้เดียวเนี่ย
สวัสดีนะคะ
วัดบ้าน
กูว่าอีอ้อยมันคุ้ม
วัดบ้านเต็มเลย พี่อ้อยไอ้อีนั่นเนาะอีบ้าน
เดี๋ยวจะว่าง
ว่าอีปีเด้อ
ได้ยินบ่
ญาติกัน
วัดบ้านกับพ่อวัดบ้าน
ด่ากัน วัดบ้านเนี่ยสิหลายอยู่อ่ะ
เขาเจ้าว่าผู้ไปแย่งเอาในมือพระก็ยังมีอยู่เนี่ยเขาพอแต่ยื่นอันนั้นขึ้นมา
สวัสดีนะคะวันนี้แม่ละไมแพ็คขนม
วันยืนหายกับแย่งแล้ว
ทองม้วนค่ะ
ยื่นเอาเขาเจ้าเว้าสู่ฟังเนาะก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผล่ะตั้งแต่เพิ่นยื่นให้จังซี่ก็พากันเอากระตาไปใส่กูเจ้าเจ้าของกูเจ้าคิดว่าสิได้บ่ล่ะ
ยังบ่
เพราะว่าเขาเจ้า
ก็ได้รถเล็กก็หันรถเย็ดเวท
เออ
ไปนี่มีกองข่าวกลับไปของบ่เต็มตะกร้าพอกลับมาโอ้ยป้าเซ่
บัดมาจะเป็นหยังเสีย ผู้เอาแต่ว่ากันไปวัดคลองเขาเจ้าบัดได้ที่บัดนี้เพราะว่าเขาเจ้าได้อัน บ่ได้อันหนึงกับอันหนึงก็คือว่าได้นำกันละแหม
แบ่งให้
เออกันสิบ่ได้อีหลีกับเด็กน้อยเด้อเขาขอนมแล้วก็เรื่องของเขาเขาเป็นเด็กน้อยเขาสิไปนั่งเรียงแถว ลุกออกมาออกมาก็เอาก็เรื่องของเขา แต่ว่าบัดนี้ก็ผู้ลางคนเด็กน้อยผู้ใดเอาไรผู้ใดก็เว้าให้เขาอีกบัดนี้เขาแล้วบ่ใส่ใจนำแหม ผู้นั้นเอาหลายผู้นี้เอาน้อยผู้ลางคนก็ว่าไปเราก็บ่สนใจข่อยให้มันเอาโลดกูเลยเอานั่นบ่ได้สนใจคนเด็กน้อย แต่เราเป็นผู้ใหญ่เราอย่าไปเฮ็ดนำเขาเพราะว่าเราแจกทานบ่ได้กินทาน เด็กน้อยเขาบ่รู้เรื่องเขาเอาโลดผู้ใหญ่ก็สิเป็นแจกทานเพิ่นบ่ได้ว่า
สวัสดีค่ะ
บ่ให้ไปซีเรียสโลด เอาแล้วก็แล้ว แม้นเราคิดเราก็คิดแต่ในใจเรา
ขอบคุณค่ะ
ก็บ่แกล้งเขาเจ้าเนาะสำหรับข้อยบ่แม่นมีปัญหาข้อย
สวัสดี ครับ
มาเฮียนกันบ่มีอีหลีข่อยบ่ได้มานำหมู่ดอก
รวยรวย จ้าขอบคุณค่ะ
เอาก็บ่เกินอันสองอันเพราะว่าเฮาสิเอาหนีจากหมู่เบิดบ่ได้ก็คือให้เฮาก็ต้องให้เขาให้เขาเจ้านำดีบ่ดีเอาไปแจกให้เขาเจ้าหลายกว่าเจ้าของ
วันนี้ทำขนมทองค่ะ ทองม้วน
แต่ว่าเขานี่ก็ต้องใส่กระต่ายเขาเจ้าทุกคนเอา ยกกระตายยกกล้องเขาไปเลยก็ เอาให้ทุกคนบ่ว่าเป็นมีใส่เจ้าของเจ้าของเด้ ได้ทุกคนผู้ละปันสองปันก็ว่ากันไป อันนี้แนวกินแล้วก็จังเอา บ่แม่นว่า
ห้าหกถุง7ถุง11 11 ทับใสค่ะ
อันนั้นก็เป็นลงใส่กระต่ายเจ้าของไว้ต้องกินนำกัน คือเจ้าเจ้าเสียวเนี่ยเจ้ากินเบียร์เจ้ากินที่พิซซ่าเขาโลดบัด ว่าได้กันแน่
นี่ก็กิน
เอาหนึ่งถ้วยขวดเก่ามาที่หมู่บ้านเนี่ยกินเบียร์แล้วก็เลยเที่ยมาถึงใหญ่อันนี้ละอ่องมือหนึงนี่ละ
นั่งกินอยู่วัด
เอามาให้ยาย ยายเจ้าบ่ได้กล้วยบ่บ่ฮะ ข้อยลงไปใส่ตู้เย็นไว้ให้เรา
บ่ค่อยกินกอยเลยกิน
เขาต้องส่งใส่กันมันก็สิเสีย
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำขนมทองม้วนเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้เยอะๆขอบคุณค่ะ
บ่เห็นแต่คนแย่งกันหลายคนย่างหนีซ้ำบ่อาย เอาดิ
แต่ว่าที่บ้านนอกแต่ว่าที่เมือง
แม่นนั่นล่ะคนมีความโลภความอยากได้เด้อ ไผสิอยากได้ไผสิอยากได้ส่ำใดแค่นั้นล่ะ ผู้ลางคนเขาก็บ่เอาอีหลี
เออคนเราแหละ
เขาบางคนเขาก็เอาผู้ลางคนเอาแต่เอาทุกคนเอาพอให้ได้กินพอบ่น่าเกลียดมันก็บ่เป็นหยังนี่ กูคือว่าคือว่านี่หัวเอามันก็น่าเกลียดผู้เฮ็ดเขาก็ อันนั้นมันต้องแบ่งสรร มากก็ใส่ให้ได้ทุกคนมีอยากได้กินแม่นบ่ล่ะ ก็ต้องเว้ากันนี่อันนี้บ่น่าเกลียดว่า อันนั้นอันใดออกมาก็เฮ็ดแต่เจ้าของ อันใดออกมาเฮ็ดแต่เจ้าของผู้เว้าไว้เขาเว้าเด้ เขาก็เว้าเพื่อคนอื่นนั่นล่ะ แต่ว่าผู้เอานี่ไว้ บ่เสียก็ขอให้กู ได้ คือว่าเราว่าเราก็สิไปเที่ยวลูกเที่ยวเต้าเราลูกเต้าก็บ่มีเงินมีเงินจักคน มีแต่ผู้ บ่มีข้าวมีน้ำกิน ให้เขาไปกินมันกันไปได้ เขากล้าเอาไปเขาไปโลด
ถุงทะเลผมเดี๋ยวเรามาเอาสักวัน ถุงทะเล
<laughs> เออ
เต็มมิลิเกือบเต็มหมดแล้วถุงทะเล
ไปโลดก็จะไปเสียทุไฟลูกไฟแล้วไป อะไรว่ากูไปทางบ้านโอ้กูไปวัดบ้านเด้อ บ่มีแนวกินไปก็ไปล้างถ้วยล้างชามไปเพิ่น ขอเพิ่นไม่อยากมากินก็
อยู่วัด อยู่วัดอยู่ที่เด้ ก็นี่เขาสิไปวัดว่าเขาสิไปซื้อปลากระป๋อง กับข้าวกับน้ำกับผักตัว วัดอยู่หมู่บ้าน มันสิบ่เหมือนเพิ่นว่าสิ เพราะว่าเคยไปวัดที่หยังเนาะ แล้วคนมาเฮ็ดบุญหลาย เพิ่นก็มาว่างไว้ว่างไว้ว่างไว้ที่ผู้ใดสิเฮ็ดบุญผู้ใดสิเอาไปกินเอาไปกิน ตามที่ไปวัดที่หยัง
แล้วอันไปเฮียนงานคนนี่ เอาแล้วเอาอีกเอาแล้วเอาอีกนี่แหม่เขาก็เงือกเขาอยู่ดิ เพราะว่าเอาอยู่เบิดมือเป็นนั่น
ไปห้ารอบก็ห้ารอบเด้
โอ้ เมียยามใดก็เอาไปได้เฮียนกินไปเลยนี่นะ
ค่ะ
ผมบ่ได้เฮ็ดเรื่องกิน มื้อนึงผมก็บ่เฮ็ด ถามแล้วถามแล้ว
แปลก เฝ้าเตียงแรกแล้ววะเนาะ
ว่าผมบ่ได้ซื้อเรื่อง
จัก
หามื้อนี้
บ่กล้าเอาดอกกู ถ้าสิเอากูก็บอกให้เจ้าของเฮียนอยู่
บอกเจ้าของเฮานี่แหละบอก
แต่ว่าเป็นพี่น้องกันเด้อคนเดียวเขาก็บอกนี่ว่าเฮียนนี่ให้ยายอันจักหน่วยนี่เด้อ
เขาเขาจะกินเบิดแล้วว่ามันหมดมันไม่เฮ็ดเฮ็ดเลย
บัดนี้สิไปเสี่ยงไว้เกียร์นี่เกียร์นั่นแล้วมันแล้วพร้อมรุ่นข่อยบัดนี้ แต่ข่อยว่าสิเอาข่อยก็บอกเจ้าของเนี่ยว่าเอาซ้ำนี้บ่เอามันเด้อ
จะไปงานลูกหลานไม่ใช่ลูกหลานเราให้ ไปเอาตักเอาทั้งหมด
บ่ว่าแต่เฮียนผู้ใดแต่เพิ่นบ่บอกเอานี่ข่อย บ่กล้าดอก เอาแม่นเอาแล้วก็บอกเพิ่นก็เอานี่เมียให้เฮียนข่อยเพิ่นเด้อว่า แต่ว่าก็เอาเที่ยเดียวนั่นล่ะบ่สิมาไปจักเอาสิ่งที่ซ้ำซากมายามใดก็เอายามนั้นแหละ แต่เขาบ่เอามาใส่มือให้อีหลีบ่ได้กินเด้อข่อย
แม่นสามรอบนะ
คือเฮียนบักเพชรเนาะยายทองว่าคือบ่เอาซีนมาให้กูก้อยแน่ว่าซั่นโอ้ยกูลาบจังซั่น ข้อยก็เอามาให้ซอกำปั้นนั่นล่ะโอ้ยมันก็มาสูน้อยไว้เอาของเขายังหลายกระดอกกระเดียกว่า
ไปงานได้แวก งานได้แวกแล้วงานนี่ โอ้หมูไก่เนื้อโอ้ยังจังหลาย ยังจังหลายวันเดียว ที่มันบอกว่า พี่อ้อม เอาไปแม่พี่อ้อมแม่ กับมันบาดไป
พอแล้วว่าเฮียนก็บ่เป็นหยังดอกแบ่ง
เพราะแล้วงาน
เฮียนก็ได้แบ่งอยู่ดอกแบ่งญาติเฮียนก็ได้แบ่งญาติทั้งหลาย
ฮะ เอาแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้
แบ่งเบิดนั่นเด้
ที่คงพริกแกงมันพริกแกงเนี่ย
บักหุ่งบักหอยก็บ่อึดดอกคนเอาไปซอย หลายอยู่บักหุ่งอย่างอีพ่อไปซอยบักหุ่งบักนาวบักลูกเอาไปให้ พวกทางอื่นเขาเจ้าก็เอามาให้บ่ได้ซื้อบักหุ่งบักหอยหยัง ไปแม่
เราบ่เคย มาบ่ไปกันที่เลยแหละแต่ว่าแม่ไม่ต้องไปไม่อยู่ เขาเหนียวไม่ส่งหนูนะ บ่ค่อยมีนะเขาปวดเขาย่านเขาบ่ค่อย
1 โหลค่ะ ไล่จัก30 นาทีก็สิลงดอก มื้อแลงเราไลฟ์ต่อ
ปีกายคือปีก่อนวะ ไปเป็นแม่ครัวอยู่บ้านยา โอ้ยขึ้นหอ หออยู่บ่ซื้อเลยตำบักหุ่งก็ห่อ
เนาะ เฮ็ดบุญมัน เฮ็ดบุญหา พอเพิ่งเฮ็ด ไอ้งัวหายไปคือ ขา งัวหายไปขาหนึ่ง ขางัวสองตัวเลยงัวหายไปขาหนึ่ง ตอนนี้อยู่อัน แม่ครัวเฮ็ดหลายเพิ่นไปเสี่ยงเนื้องัวไว้เอ๊ะมาแล้วมันเหม็นยางเหม็นยางเบิ่งจนนอนขึ้นขนแม่ เขาเสี่ยงไว้เขาลืมเอาตังค์
อือข่อยบ่อยู่
บ่อยู่ง่าย
จ้ะ เอา ข้อยไปเฮ็ดงานผู้ใดนี่ รับรองได้ เขาเจ้าสิบุกเข้าฮอดหลังครัวพุ่นเนาะ บางเที่ยอยากได้ อั่น เขาเจ้า บางทีสัตว์ขาวลาบก้อนอีหลาถ้านั่นละมาก็ไปอะล่ะเด้อข่อยเฮ็ดจังไงข่อยเด้อ ข่อยขาวน้ำเจ้าเด้อ บ่ได้ข่อยก็บ่เอาซ้ำบ่มีซ้ำ
โอ้ยไปจดไม่ใช่ไม่จดมันเขียนยอดยอด
<laughs> โอ้ยเอาตู้โอนให้หมู่ข่อยเด้อบัดนั้นนะเดี๋ยวพี่นุชสิร้อยหนึ่งพอดอกมีเงินแล้ว
อิหยัง
นี่หยัง เขาชั่วมาก
พี่นุชส่งไลน์มาแล้ว
เป็นมรวด200นะ
เฮ็ดบุญนำเพิ่นบุญนำน้องฮับ <laughs> เงิน มันเพิ่นสิไปป่ามื้อนี้หรอไปป่าแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิอั่น มันโดนเนาะ4-5มื้อ4-5คืนล่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดอัน
มันมากก็โอ้ยมันก็บ่มีโอ้ย ไป
มาแล้วอันพี่นุชเพิ่นส่งหมายเลขบัญชีมาให้ยายอ๋อยอัน เราอันสิไปใส่ซองน้ำใส่ซองนำกันพี่รัฐพี่อ๋อยเพิ่นก็สิผู้ละหา
มืองานนี่เป็นขับ
เพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นก็อันหมดเพิ่นเอางบไป2,000เพิ่นเว้าเติมน้ำมัน1,000เพิ่นก็สิไปซื้อกิน500เพิ่นว่าก็ แล้วก็อัน ช่วยน้องพัด500พี่นุชก็ผู้ละ500จั่งซี้แหม บัดนี้เพิ่นก็สิไปกลับความหมายเพิ่นบ่อยู่เดะ เพิ่นก็สิไปกลับคือกัน
เอาเลย
อือเผาแล้วเพิ่นก็สิมา
โอ้ยเขาบ่มีคนบ่พอ2-3เดือนมันจัง
แม่
มันก็ไปบอก
เขาสิเฮ็ดคลิปให้กันเพิ่นก็ยังบอก โจก็ยังบอกข้อยไปอยู่แต่ข้อยบ่อันนั้นดอกข้อยบ่นั่น
หอมหลายอย่าง
เราบ่พร้อมหลายอย่างอะมันรับเนี่ยทำไมไม่มาก็ไม่เป็นไรครับปีใหม่ผมจะไปหามันก็ว่าอยู่ เพราะว่ามันสิมาอยู่แล้วปีใหม่มันสิมาเล่นมาหลายมื้อตั่ว มันสิไปหาอั่นพู้นแหล้วขึ้นบ้านพี่เอเด้ ขึ้นไปหาปุ๊กกี้พู้นแหล้ว บ้านคุกกี้ก็อยู่พุ่นตัวเตะแปะภูพานพุ่นตัว ถ้าเจ้าเขากันเจ้าก็เล่นเฟซกันเนาะคุยกัน
ขอใช้ถังเนี่ย
คนมีผลประโยชน์ไปในโลก สมมุติว่าโจก็บ่ได้ว่างไปตรงเนี้ย ว่างก็บ่ไป อันนี้ผมไป
<laughs> ก็เพิ่นก็สิไปให้เขาเบิ่งให้หลายอย่างอยู่เพิ่นสิได้ ตั้งค่าแล้วเนาะเพิ่น สิได้มีสร้างรายได้ล่ะ อิหยัง ฮะ แม่นก็ <laughs> โอ้ย ดีๆเนาะ ลองซั้นแหล้ว
หมา
หมันแล้วเนาะ
หมาอีเสียหมาอีเสียอีหวาน มีหลายๆตัวมันก็บ่สนใจดอกว่า
ดำมันเฮ็ดหมันบ่ทันน่ะ
ยามหนาวมันยังขด เออยามหนาวแต่มันหนาวมันจังสิขดถ้ามันบ่หนาวมันบ่ขดดอกหมา อยู่บ้านคือกัน มันบ่หนาวแล้ว
ไปแม่